สวัสดีครับ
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 ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณครับ ก็สวัสดีเฮียเกิงครับ
สวัสดีครับพี่โป้งและเพื่อนๆครับ
เราก็ เราก็อยากจะทดลองไลฟ์สดนะครับ YouTube มือใหม่ครับ เราก็พามาเที่ยวเมืองโบราณครับ
<laughs>
ก็โซนนี้เป็นโซนฟรีครับ
อืม
ใช่ไหมเฮียเกิง
ใช่ครับ
ก็ฟรีแปลว่าไม่เสียเงิน
เราเราดูกันเร็วๆแล้วกันพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่
นะ
ก็แนะนำว่าถ้ามาโดยไม่ต้องเสียเงินนี่คุณเดินเข้าประตูอินทราชัยมา
อืม
ที่เห็นอยู่นี่แหละครับ แล้วก็
เมื่อเมื่อเมื่อคุณเดินเข้ามาแล้ว
ใช่เอาเถอะคุณ
อันเมื่อกี้เราเราเดินเข้ามาทางเข้าถูกต้องใช่ไหมพี่โป้ง
ใช่เดินเข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับ
เนี่ยเนี่ยประตูทางเข้า
ด้านซ้ายนี่มาถึงก็เจอแบบนี้เลยนะครับ ท้าวทัตตรโถ
ไม่คุ้นสักชื่อเลยเนี่ย
<laughs>
อ่านก็ยาก
นี่แหละครับ
วิรุณหโก
ท้าววิรุณลหโก
อันนี้วิรูปักใหญ่
นี่นะครับ จริงๆมันก็
อ๋อวิรูปักโข
จริงๆผมว่าโซนฟรีนี่แม่งก็สวยงามแล้วนะ วิรูปักโข อันนี้ย้อนแสงมากครับ
แล้วก็เวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
แสดงว่าชื่อเขาคล้องจองกันหมดเลยนะสี่คนเนี้ย
ใช่ ผมว่ามีชื่อท้าวเวสสุวรรณโนนี่แหละที่คุ้นๆที่สุดนะครับ
ใช่
แล้วเราพอเดินเข้ามาด้านในนี่โอ้โหมัน
โอ้โหอันเนี้ยอันเนี้ยคือน่าจะเป็น
มองไปทางขวานี่อลังการที่สุด
นี่เป็น center ของ free zone แน่นอนเป็นเหมือนเอ่อวิหารวิหารทองคำอ่ะพี่โป้ง
ใช่ครับ อลังการมากครับ
นี่ผมอ่านให้ฟังนะวิหารวิหารปัญญาวิมุตติอันนู้น
นี่ครับนี่
นู่นนู่นวิหารปัญญาวิมุตติ
ไพชยนต์ปราสาทคุณ
อ๋ออันเนี้ยเป็นปราสาทส่วนอันนั้นนะวิหารปัญญาวิมุตติ
เหรอ
อ่า
สวยงามมากเลยครับ
ไพชยนต์เนี่ยเป็นที่ประดิษฐ์ขององค์อมรินทราธิราชเจ้าปางประทานพร
เป็น แต่เท่าเท่าที่ผมรู้คราวที่แล้วที่เรามาเดินเดินดูกันรอบหนึ่งแล้ว
อืม
วิหารนี้ไม่มีจริงนี่ใช่ไหม
ไม่มีจริงแต่ว่าเอาคอนเซปต์มาจากเอ่อ
คือหมายถึงว่า หมายถึงออกแบบใหม่นะ
ปราสาทอะไร
แล้วก็ใช้
ใช่ใช่
ใช้แนวคอนเซปต์ของการวางต่างๆนานา มาจากสมัย
จักรพรรดิไพชยนต์ของกรุงศรียุคนั้น
กรุงศรีอยุธยาครับ
เป็นแรงบันดาลใจนะคุณไม่มีจริงนะ
ครับ แต่ก็สวยงามอลังการมาก
แต่มันก็จะคล้ายๆแบบ
แล้วก็จุดแรกนะครับ ถ้ามาถึงแล้วเป็นคนชอบถ่ายรูปสวยๆ
อืม
มันก็จะมีคล้ายๆประติมากรรม
พระพุทธเจ้าตอนประสูติ
ตอนประสูตินะครับ ที่เดินเจ็ดเก้าใช่ไหมคุณ
ที่ว่าเดิน ใช่เดินบนดอกบัวเจ็ดเก้า
ตาม ตำนานครับ
เดี๋ยวก็ยังมีบ่อบัวเพื่อให้เข้าคอนเซปต์ด้วยพี่โป้ง
นี่ครับ
บัว
พระพุทธเจ้าประสูติแล้วก็เดินเจ็ดเก้าครับ
ที่นี่ประติมากรรมนี่ดูเนี้ยบและสวยงามนะพี่โป้งนะ
แล้วอันนี้ก็เป็นบ่อบัว ใช่ใช่
ใช่ไหมรูปปั้น
ใช่ อลังการครับ
อะไรพวกนี้แบบว่าเขาเก็บรายละเอียดแบบว่า
โห แล้วแบบว่า
ดูสวยงาม
ด้านนี้ก็มีสื่อ เออเขาเรียกอะไรนะ ช้าง
ช้างเผือกคู่พระบารมีของพระเวสสันดรโพธิสัตว์คุณ
พญาช้างมหาปัจจัยนาค คุณ
คุณคุณต้องไปตามอ่านเรื่องพระเวสสันดรที่จะมีช้างเผือกตัวนี้อยู่ในบท
ช้างเผือกคู่พระบารมีเหรอ เรื่องเป็นยังไงคุณพอจะเล่าได้สั้นๆไหม
ใช่ จำไม่ได้จำได้แต่ตัวละครอะไรนะชูชกกันหาชาลี
มานะชูใจ
ไอ้นั่นมันใช่เหรอ
ไม่ใช่
นั่นแบบเรียนเปล่า
นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ถัดมาอีกนิดนึงก็มี
อันนี้สิพี่โป้งนี่พญานาคหน้าตาอย่างนี้เหรอ
เออว่ะหน้าเหมือนจระเข้ว่ะ
กึ่งกึ่งจะเออ
แต่ว่าตัวเป็นพญานาคคุณ
จระเข้เจ็ดหัว พระพุทธกรรมพุทธราชวิมุตติ
พุทธราชวิมุตติ
คือใคร
เหมือนเป็นพระแบบว่าพระนาคปรกกันเนอะแต่ว่า
เขาคือใคร อืมหน้าก็หน้าออกเป็นทรงจระเข้เลย
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าก็เป็นนาคนะคุณ จระเข้มันก็ไม่มีเคราแบบนี้ป่ะ
เหรอ ไม่มีมันเป็นสัตว์ในจินตนาการเปล่าคือที่เนี่ยอาจเหมือนจะเป็นเมืองสมมุติหรือเปล่าวะพี่โป้ง
เอาเป็นไปได้คือใช้
ทุกอย่างฟรีฟอร์ม
คอนเซปต์จากนู่นนี่นี่นั่นนะครับ แล้วก็เอามาทำ
ยำยำใช่ไหม
ออกแบบ ใช่ ก็ตอนนี้ไม่มีใครดูเลยนะครับ <laughs> ก็บ้ากันอยู่สองคนเนี่ยครับ ไม่มีใครดูเลยครับ
เฮ้ย
ผู้ชมศูนย์ สวัสดีผู้ชมศูนย์คนครับ
คุณคุณไม่มีการแบบบอกกล่าวก่อนหรือไม่มีการกระตุ้นก่อน
ไม่มีอะครับผมทำไม่เป็นครับ
ใครจะมาเปิดดูล่ะคุณ
<laughs>
เฮ้ย
นี่ครับ
เราจะเราจะขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นแล้วมันมีทางรอดนะ
เฮ้ยนี่จริงเขาเขียนว่ามีแบบว่า เสียงนำชมด้วยนะเมืองเก้าหนึ่งเก้าคืออะไรวะ
คุณคุณต้องไปขอเช่าข่าวข่าว
อ๋อเราต้อง
หูฟัง
อ๋อต้องเสียเงินไว้ง่าย
เสียหรือเปล่าไม่รู้นะแต่คุณต้องไปขอนี่แหละรู้สึกจะเป็นออฟฟิศนั้นน่ะ
ไม่ถ้า ถ้าคุณพูดว่าเช่าแล้วมันจะไม่เสียได้ยังไงครับ
ผมก็พูดไปมั่วๆว่าเช่าหรือเปล่าแต่เขาต้องมีบริการให้อยู่แล้ว
อ๋อครับ
สำหรับคนที่เขาสนใจจริงอยากจะรู้จริงๆอ่ะโป้ง
คือถ้าคุณสนใจอยากรู้จริงๆคุณตรงไหนนะ ก็สามารถที่จะไปเช่าหูฟัง
นั่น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  เนี่ยฮะ
แล้วก็กด อย่างนี้เหรอเก้าศูนย์เก้า
ใช่ บางทีอย่างเงี้ยผมเป็นต่างชาติผมมาถึงเฮ้ยแท่งอะไรวะพี่โป้ง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
แล้วคุณจะรู้ได้ไง
ต่อให้อ่านภาษาไทยคุณจะรู้เรื่องไหม
ใช่ใช่ไม่หมายถึงคุณพาไปดิแล้วคุณจะรู้ได้ไง
คุณก็ต้องมาเช่านี่ครับ
นี่เขาเขียนอยู่ตรงนี้ป่ะ
พวกพวกนี้มันจะมีทั้งซับไทยซับอังกฤษซับจีน
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
เสียงนำชม นะฮะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
เออไม่ใช่ว่ะ
นี่ข้างในเขาก็มีโซนให้ดูเห็นป่ะ เราไม่เคยเข้าไปดูเลยอะถอดรองเท้า
เฮ้ยเขาบอกให้ถอดเหรอ
ก็คือนี่คุณไม่เห็นเหรอนี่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 
เราจะเหี้ย เอ้ยขอโทษครับ
นี่ครับนี่คือด้านในโอ้สวัสดีผู้ชมครับมีผู้ชมมาดูเราแล้วหนึ่งท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณนะครับโซน ไม่เสียเงินครับ เราพามาอัปเดตดูครับว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
โซน โซนนี้ก็ต้อง
เราอาจจะไม่ได้ทักทายผู้ชมนะครับเพราะเราเดินไปเดินมาครับ
โซนนี้มันเป็นโซนออเดิร์ฟนี่ครับถ้าเป็นโต๊ะจีนเขาเรียกว่าออเดิร์ฟก่อน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ นี่นี่
อุ้ยพี่โป้ง
ครับ
พระนอน
เฮ้ย โอ้ย
โอ้
องค์ใหญ่มาก
โอ้โห
พระนอนองค์ใหญ่มากครับ
อันนี้เป็นนูนสูงนี่ครับใช่ไหมโป้ง
ลอยตัวแล้วมั้ง
ลอยเลยเหรอนะหลังติดผนังไหม
ใช่ นี่คือพระพุทธรามันนาถนิรวานครับ
เออว่ะลอยตัว
ถึงว่าว่า จริงๆผมว่าเหมือนมีลักษณะของ เขาเรียกอะไรนะ
มีดอกบัวด้วย
การประดับ
กระทงน้อย
กระจกเงา โหใหญ่มากนะเนี่ย สวัสดีครับคนที่เข้ามาดูเมื่อกี้หนีไปแล้วนะครับ
พากูมาดูอะไรเนี่ย
ใช่
โอเคครับก็มีเท่านี้ครับ
มีนี่นี่ไง
อุ้ย แปลกตานะพี่โป้งนะ
ใช่ครับ
คือศิลปะของแถวที่นี่มันแบบ ดูแปลกตาไม่ซ้ำกับที่เราเห็นในเมืองในพระนครอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ แล้วจริงๆก็มีชื่อทั้งหมดเลยนะครับ พระพุทธไตรโลกเชษฐ์ครับ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่นี้เท่าที่ผมรู้คือก็
อ่านยาก
เป็นแบบดีไซน์ขึ้นมาใหม่ อาจจะมีการอ้างอิง อ้างอิงว่าเป็นยุคสมัยไหนศิลปะแบบไหนแล้วก็มาผสมผสาน
พระพุทธไตรโลกเทพเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของขันธ์ห้าพี่โป้ง
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าด้วยเป็นสัญลักษณ์ที่จะบอกว่า ให้ละทิ้ง ทุกอย่างคติที่พี่โป้งเคยพูดกับผมอยู่เสมอว่า
การ
อะไรที่คุณไม่ใช้
เออเออเออเท่ากับไม่มี
เท่ากับไม่มีเป็นขยะ
เออว่า
นี่แหละครับ ขันธ์ห้า
เออ
ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักหนอ บุคคลแหละผู้เป็นเป็นผู้แบกของหนัก
นี่
นะ การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก พี่โป้ง
เห็นไหม <laughs> ผมบอกคุณแล้ว
พี่โป้งเคยแนะนำผมด้วยวาจาเยี่ยงนี้ตอนนั้นน่ะรู้ไหมเขาเรียกว่าขันธ์ห้า
ไม่รู้ครับ ผมก็รู้สึกแค่ว่าอะไรที่เราไม่ได้ใช้มีค่าเท่ากับไม่มี
ใช่
เราก็ควรจะบริจาคไปครับ
เด็กเด็กยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่คิดจะครอบครองทรัพย์สินนะครับอันนี้เป็น character ที่ผมเคยอ่านมาว่าเด็กยุคนี้
เหรอ
Gen Z เนี่ย ไม่คิดจะซื้อบ้านซื้อรถอะไรที่เป็นภาระที่คิดว่าเป็นภาระ
อ๋อต่อไปมัน
มันก็จะตรงกับเรื่องของขันธ์ห้านี่แหละครับ
อ๋อก็คือเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่น
มันเอออย่าเอามาเขาเรียกอะไรนะเอามาแบกใส่ตัว
อย่าเก็บสะสมเอามาแบกไว้
เอาภาระมาแบกใส่ตัว
โอ้โหนี่มันคุณนี่เป็น ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสนา
ผมฟังมาจากคุณ
<laughs> ผม
ผมฟังมาจากคุณผมขายจักรยานทิ้งหมดเลยเห็นไหม
<laughs> แล้วต่อไปคุณจะเอาที่ไหนขี่ครับ
คัน คันที่ไม่ใช้ขายทิ้ง คือไอ้คันที่ไม่ใช้อ่ะไม่มีคนซื้อไอ้คันที่ใช้เสือกมีคนมาขอซื้อ
ต่อไปคุณจะเอาที่ไหนขี่ แล้วคุณไปลงขายทำไมวะ
ผมก็พูดขายไปไม่ได้คิดอะไรมากเออ
นี่ไง
วันนี้ไม่ได้ใช้เลยคิดว่าเป็นภาระทันที
คุณนี่
เพราะตอนนี้จะใช้ชิบหายแล้วไม่มีแล้ว
นี่ครับตอนนี้เราก็ออกมา ต่อครับในด้านโซนฟรี ของ
อันนี้เราไม่ต้องขึ้นไปก็ได้นะพี่โป้งมันจะทำให้แบบ
เฮ้ยทำไมครับ
timing มันไม่ได้
เราก็รีบขึ้นไปก็ได้ครับถ้าทางคุณอยากจะไปบางปูมาก
ไม่ไม่ใช่เพราะว่าข้างในก็มีแต่พระพุทธรูป
ก็ใช่อะดีก็เราพามาดูพระพุทธรูป
ก็เหมือนกันหมดเลยยี่สิบแปดพระองค์อ่ะ
ก็มันก็เป็นเรื่องของพระพุทธรูปยี่สิบแปดพระองค์นะครับ
อ่ะ คือถ้าใครไม่อยากดูก็ลอดช่องนี้ไปนะครับเขาจะมีลอดโบสถ์ เอ่อลอดพระปราสาท แต่ถ้าใครอยากจะชมไปเราจะพาขึ้นไปชมเร็ว
มันต้องขึ้นด้านนู้นเปล่า
ๆด้านนี้ก็ได้มั้ง
ก็ต้องขึ้นทางโน้นคุณนี่ไม่ไม่เคยจดจำเลยเหรอ
อ๋อโปรดใช้ทางเข้าด้านหน้าโปรดใช้ทางเข้าด้านหน้า
นี่คือโซนฟรีของ โอ้โหสวยงามนะครับนี่ถ้าใครแบบว่า ชอบถ่ายลงถ่ายรูปกับ background ที่เป็น สถาปัตยกรรมแบบนี้นี่ก็น่าจะชอบครับ นี่นะครับ
แหมสีเงินสีอะไรมันดูแบบ
เมืองโบราณโซนฟรีครับ
มันดูแพงอ่ะดูแพงนะ
ใช่
การตกแต่งอะไรของเขานี่มันดูแบบ
ผู้คนเปิดมาแล้วก็ หนีไปหมดครับเข้ามาดูแค่ประมาณวิหนึ่ง
<laughs> เห็นไหมเขาไม่อยากดูอะไรที่
เขาไม่อยากดูอันนี้เลยไง
ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา
เขาคงอยากไปบางปูแบบที่คุณอยากไปนะครับ
ครับ
ซึ่งมันร้อนมากตอนนี้คุณจะรีบไปทำไม
โอ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ล่มแล้วนี่จะสี่โมงแล้ว ว้าว
นี่นะครับ เราจะพาเข้าไปดูภายในของวิหาร
นี่นะครับ
ซึ่งเราเข้ามาเขาก็ต้องถอดรองเท้านะครับ
อันนี้ไม่มีไรพี่โป้งขึ้นเลย
ถอดรองเท้าไงเขาบอกให้มาถอดตรงนี้
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่ มึงคิดว่ากูจะเข้ามาดูอะไร
<laughs>
นี่ครับ
ว้าว
โอ้มุมนี้สวยฮะ
ว้าว มีพระนั่งพระนอนพระยืนครบหมดเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้ปาง พระพุทธปาริไลกะชินสีแห่งอโยธยาเป็นปางที่
ใช่ครับ
หลังจากตรัสรู้แล้วนะพี่โป้ง พอตรัสรู้ ก็จะมีพวกสัตว์ป่าเนี่ยมาถวายของป่าให้ท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับนี่นะครับงดงามมากครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันครับ
กรุณาถ่ายภาพด้วยกิริยาสำรวมนะฮะ
สำรวมเลยครับ นี่ไงคุณอลังการมาก
นี่เรามาเราต้องเริ่มจากด้านนู้นครับพี่โป้ง
เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่ประดิษฐ์
นี่คือองค์สุดท้าย
ใช่ พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์
ครับ ซึ่งแต่ละพระองค์มีชื่อหมดเลยนะ คุณดู
ใช่ คืออธิบายโดยรวมว่า คือจนณปัจจุบันเนี่ยพระพุทธเจ้าที่เรารู้จักเนี่ย เป็นองค์ปัจจุบันนะ
คือก่อนหน้านี้คือเป็นองค์ที่ยี่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
ก็เรียกว่า ในโลกของพระธรรมเนี่ย เอ่อ ผ่านยุคของพระพุทธเจ้ามายี่สิบแปดพระองค์แล้ว
อ๋อ
แล้วยุคต่อไปหลังจาก
โอ้ภายใน
หลังจากที่จะเป็นยุคของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะเป็นพระศรีอริยเมตไตร
อ๋อ นี่คุณนี่ช่างมีความรู้
อ่า
คือพอเข้ามานะครับ ด้านขวามือจะเป็นพระพุทธรูปของพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นรอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท ของแต่ละพระองค์เหมือนกัน
ของแต่ละพระองค์ ใช่ใช่
ใช่
สวยงามครับ โอ้โห ทั้งแนวแล้วก็ข้างในนี่ติดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะ
เป็นวิหารที่เย็นสบาย
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวผมขอดูอันนี้หน่อย
ดูสิครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณจะเช่าบูชาเหรอครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นพระประจำปีเกิดนะคะ
อ๋อของจำปี
ค่ะก็จะมีเป็นเจดีย์ปีเกิดแล้วก็หน้าฉัตรปีเกิดแล้วก็หลวงพ่อโตองค์ใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวขอหยิบดูหน่อยนะครับอืมสมมติ
อืม
เกิดปีอะไรก็
ทำไมทำไมหมายถึงว่าต่อตอนหนึ่งอันใช่ไหมครับไม่ไม่ใช่หนึ่งแพ็คใช่ไหมครับ
ตอนอันค่ะ ใช่ไม่ใช่ค่ะปีหนึ่งหนึ่งอัน
อ๋อ
สมมติว่าเกิดปีเถาะใช่ไหมคะ
แล้วเราก็
ก็จะไป
มาไว้ที่นี่หรือยังไงครับ
ไม่ใช่ก็เอากลับบ้านไปบูชาได้เนี่ยค่ะก็จะเป็นรูปกระต่าย
ก็คือคุณเช่าไปบูชา
อ๋อ
แล้วก็เจดีย์พระธาตุ
ไงที่บ้าน
แช่แห้ง
อ๋อ
ค่ะแล้วก็จะ
อ๋อเขาเขาจะมีบอกเลยว่า
ค่ะใช่
อ่าอันนี้ของพระธาตุประจำพระธาตุองค์ไหนอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้อย่างปีเถาะนี่ก็พระธาตุแช่แห้ง
ครับ
ปลาฉลูก็ลำปางหลวง อ่าชวด
อืม ปีจอเหรอครับ
ปีจอเหรออ่าจุฬาสีจุฬาอะไรมณีจุฬาอะไรนี่นะคะ
เนี่ย
อืม
อยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด
อ่าอยู่ต่างจังหวัดรู้สึกว่าจะอยู่เชียงใหม่
แล้วปีปีละกาล่ะครับ
อ๋อโอเค
ปีละกา ปีละกา นี่นะคะปีละกา ก็จะมีชื่อพระธาตุ
อ๋อแสดงที่เมื่อกี้ผมเดินดูมีพระธาตุแต่ละแต่ละ
ขอทานอะไรครับ
ค่ะ
องค์แต่ละองค์นั้นก็คือประจำปีเกิดของ
ประจำปีของใครของมัน
ของใครอ๋อ
อ๋ อครับ
ค่ะพระธาตุแต่ละพระองค์เราทำพิธีหมดแล้วนะคะ
ไม่น่าทำไม
พระบิลกานี้พระธาตุอะไรครับ
อ่า ค่ะเพราะว่าเราพระสังฆราชอันนี้ท่านเข้ามาทำพิธีนะวันที่เปิดอะค่ะเขาเอา
อ๋ออย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่หรือไปอะไรก็ได้เราก็มาไหว้ที่ตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
เขาทำพิธีนะคะเนี่ยมีดินองค์จริงด้วยนะ
ที่มี อืมอืม
อย่างปีมะเส็งท่านก็ไปที่อินเดียนะพาทีมงานไป
อืม
อ๋อครับ
ไปอัญเชิญดินมาแล้วก็มา
อืม
ดีงามครับ
ประดิษฐานไว้
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
นี่นะครับ
สอบถาม
เข้าใจวิธีการละก็คือแบบ
ยังไงครับ
ถ้าเราเช่าบูชาไป เราไม่ต้องไปบริกรรมถึงแต่ละสถานที่ก็ได้ไงที่นี่มีครบทุกที่เลย พระธาตุ
ก็คือที่นี่มีพระธาตุจำลองพูดง่ายๆที่ครบทุกที่
ใช่
โหนี่คือพอ
เฮ้ย
ฝั่งด้านซ้ายนี่นะครับคือนอกจากมี เขาเรียกพระ
อัศจรรย์มาก
รอยพระพุทธบาทแล้วนะครับเขามีประวัติของพระแต่ละพระองค์ด้วยนะครับทั้งยี่สิบแปดพระองค์
พี่โป้ง พี่โป้งครับ พี่โป้งครับ
ครับ
อัศจรรย์มากครับเหรียญตั้งได้ครับ
เราจะยังไงครับ
มันตั้งได้ครับ
เขาก็วางลงไปตรงที่เป็นร่องไงครับ
เอาเหรอ เออว่ะ
มันจะแปลกตรงไหนครับ นี่นะครับภายใน อลังการมากแล้วก็มีจริงๆมีประวัติ
ผมก็เรียกร้องความสนใจไปงั้นแหละ
ลำดับการสร้างครับ พุทธมหาวิหารวชิรธรรม
อืม
โหนี่สร้างตั้งแต่ปี สองห้าห้าหก เมษาครับ
เยอะมาก
โอ้แล้วก็สร้างมาเรื่อยๆ คุณรู้ไหมครับที่นี่ใครเป็นเจ้าของครับเมืองโบราณเนี่ย
คุณเล็กวิริยะอะไรเนี่ยนะครับคุณรู้จักวิริยะประกันภัยไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับก็คือเป็นเจ้าของเดียวกับวิริยะประกันภัยนั่นเอง
ใช่ครับแล้วก็เป็นเจ้าของเดียวกับปราสาทสัจธรรมที่พัทยาด้วยครับ
เจ้าของเดียวกันนะครับ
แล้วก็ช้างสามเสียนที่ เอ่อ
ที่ไหนครับ
ปากน้ำด้วยครับ
โอ้โหเป็นเจ้าของหลายแห่ง เนี่ยครับสร้างตั้งแต่ปีสองห้าห้าหก
ขันขันห้า
แล้วก็มาเสร็จปีหกศูนย์นะคุณ
ใช่ครับ
ที่เราเดินอยู่เนี่ย เห็นเขาบอกว่าเสี่ยโกเคยเล่าให้เราฟังว่า
อันนั้น อ่า
ขาดทุนปีละแบบสามสิบล้านใช่ไหม
ยี่สิบล้านในสมัยก่อนนะคุณ
ก็ขาด ก็ขาดทุนเดือนละสองล้านน่ะคุณคิดดูสิบสองสองก็ยี่สิบสี่
อืม ใน
โหตรงนี้
ในสมัยก่อนด้วยนะตัวเลขเนี้ยไม่ใช่ในยุคนี้นะ
ในยุคนี้ผมว่าน่าจะขาดทุนมากกว่าเดิมเพราะว่านี่ขนาดวันนี้วัน
ใช่คือถ้ามูล
เสาร์อาทิตย์ที่เราเราเดินอยู่ตอนนี้นี่คือวันวันเสาร์นะครับ
อืม
ก็ไม่ค่อยเห็นมีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่
แต่ถือว่าก็เลอะก็เยอะขึ้นกว่ากว่าครั้งแรกที่เราเคยมา
เหรอครับ
แต่ก็ยังผมคิดว่าไงก็ยังไม่ถึงเป้า
ใช่เฮ้ยแต่ว่ามัน
ยังไม่ถึงจุดคุ้มทุน
จุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในวิหารแห่งนี้คือ มันจะมีมุมมุมหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่า พระประธานเนี่ยอยู่ข้างนอกนี่คุณดู
อืม
ที่ถ้ามองไปนี่แบบมันอลังมากนะ
เนอะแปลกนะปกติจะอยู่ข้างในนะ
ใช่ครับ แต่ผมว่าสิ่งสำคัญของที่นี่คือพระเจ้ายี่สิบแปดพระองค์นี่แหละ
อัน ผมอ่านดูคร่าวๆเมื่อกี้เห็นแวบๆนะว่าว่าแต่ละพระองค์เนี่ย อายุการปกครองของเขาเนี่ยประมาณกี่ปีกี่ปีในแต่ละยุคของหนึ่งพระองค์
กี่ปีครับ
ห้าหกหมื่นปี
อื้อหืออายุยืน นี่คุณมาพูดถึงพระพุทธนภากาศคันธารา โอ้โห
สถิต
คันธาราชสถิต
บรมบพิตรศาสดาศรีทวาราวดีอัฏฐวีสตถะ
โอ้โห
โคตรเจ้า
วีส
อันยากโคตร
ตถาคตเจ้า
รู้สึก รู้สึกอ่อนด้อยในพระนามภาษามากเลย
นี่นะครับ ใช่ใช่แล้วก็เขาดีไซน์ประตูตรงนี้คือ เป็น center เลยนะ
ออกไปได้นะ
มองออกไปนี่ก็
อ๋อห้ามเปิดนี่หว่า
เป็น center ของ
อืม
วิหารแห่งนี้เลยนะครับ
พอมองกลับหลังไปนี่โอ้โห ทุกอย่างมันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย
อลังการ ซึ่ง จริงๆเป็นพื้น เหมือนเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ ผมว่าเขาอาจจะเอาไว้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
อืมอืม อืม อืม
ในวันสำคัญทางศาสนาก็เป็นได้นะครับ
อืม
เนี่ย
พี่โป้งครับ
นี่คือนี่คือบรรยากาศ
ต้องเร็วนิดนึงครับเราต้อง control เรื่องเวลาด้วยนะครับ
ได้ครับ
เสร็จตรงนี้แล้วเราต้องไปเลยครับ
เนี่ยครับบรรยากาศภายในวิหารโซนฟรีนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะ ไปเร็วนิดนึงครับว่าเราเรามาท่องเที่ยวแถวโซน เมืองโบราณ แล้วก็เราคิดว่าเราจะขี่จักรยานไป
ประเด็นหลักคือเราอยากจะพาไป
บางปูด้วยครับ
อ่า
แล้วก็ ไม่รู้จะทันพระอาทิตย์ตกไหมนะครับ
ถ้าจะให้ทันผมว่าต้องไปตอนนี้แล้วครับพี่โป้ง เพราะว่ามันจะมี
ทันอยู่แล้วครับ
อืม หกโมงมืดแล้วนะครับพี่โป้ง
ครับ
นี่ ห้าโมงครึ่งอ่ะมันต้องนั่นแล้ว
ครับ
ครับ ห้าโมงครึ่งพระอาทิตย์จะย้อย
อะไรนะ
ห้าโมงครึ่งพระอาทิตย์น่าจะย้อยแล้ว
ทัน นี่นะครับ นี่คือเมืองโบราณ เดี๋ยวเราจะออกไปแล้วครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนึงแล้วกันครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวถ้าไม่รีบก็ค่อยมาใหม่ครับ
ครับ
ก็ เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์อีกที ตอนที่เส้นทางที่เราจะปั่นไปบางปูนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ